นี่ฮาวศรีสวัสดิ์ชวนชิม EP นี้พิเศษกว่าเดิม ไม่ได้พาแค่ไปชิม แต่เรายังพาไปมู เสริมความปังแบบจัดเต็ม วันเดย์ทริปกินเที่ยวรับตรุษจีน ครบจบในวันเดียว อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ร่วมสนุกกันใต้คลิปนี้กันเข้ามาได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พบกับศรีสวัสดิ์ชวนชิมกับตีคนเดิมอีกเช่นเคย แต่ EP นี้พิเศษนิดนึงนะคะ เพราะว่าเรามากับน้องแก้มนี่ค่ะ
นี่ห่าวนี่ห่าวพี่ตี้เราอยู่กันที่ไหนเอ่ยพี่ตี้
วันนี้เราอยู่กันที่วัดเล่งเน่ยยี่ 2วันนี้เราจะพาน้องแก้มมามูใช่
ก่อนที่เราจะพาไปชิมตามตอกซอกซอยหรือละแวกใกล้ๆว่ามีอะไรที่เป็นทีเด็ดบ้างขอเปิด
อ่ะ
EP ด้วยการมูเสริมดวง
อ่า
ต้อนรับต้นปีเดี๋ยวใกล้ตรุษจีนแล้วเราขอ่พามามูกันก่อนแต่ก่อนจะไปเนี่ยขอเล่าประวัติเล็กๆกันสักนิดนึงจะบอกว่าที่เนี่ยไม่ได้สร้างจากการเป็นวัดขึ้นมาก่อน
อ่าใช ใช่ อืม ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ขอเล่าให้ฟังก่อนจริงๆที่นี่เนี่ยเขาเป็นโรงเจเล็กๆมาก่อน
อ่า อ่า
ซึ่งคราวนี้เนี่ยพอประชาชนเนี่ยเขาเข้ามาเขาเรียกว่าอะไรมามูมาขอพรมาไหว้ปีช่งเนี่ยต้องเขาก็เลยสร้างเป็นวัดขึ้นมาเราไปมูกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ
อ่าใช อ่า มูเลยค่ะ ยังไงคะ
เสริมข้อมูลนิดนึงเขาบอกว่าที่เนี่ยเป็นพุทธศิลป์แบบจีนตามยุคราชวงศ์หมิงกับราชวงศ์ชิงพอเดินดูเนี่ยทั้งกว้างขวางทั้งใหญ่และ
อืม อ่า
detail ต่างๆของสถาปัตยกรรมคือเลิศมากทุกคนเพราะฉะนั้นมาที่นี่ไม่ได้แค่ทำบุญยังมีการถ่ายรูปด้วยเมื่อกี้เรา
ใหญ่ใช่ ยังมี อ่า สวยๆตามมุมต่างๆของวัดเนาะ
นี่ โอ้โหพี่ตี้รู้สึกอิ่มบุญมากเลยขอนับว่าวันนี้เป็น one day trip เลยดีกว่ากับการมูแล้วกันเนาะหนูมีที่หนึ่งแนะนำพี่ตี้อยากไปกันต่อหรือเปล่า
อ่า ยังไงคะ ต้องไปสิคะไอ
ขอกระซิบว่าแถวนั้นเนี่ยมีร้านอร่อยที่อยากจะแนะนำด้วย
ว้าวอ่ะ
งั้นเราไปกันเลยเนาะ ถึงแล้วพี่ตี้กับที่นี่นั่นก็คือศาลเจ้าเซียนแปะนี่อยู่ข้างหลังเองเคยมาเปล่าเราอะเอาง่ายๆเขาจะอยู่ตามร้านอาหาร
อืม ร้านอาหารอ่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวจะเห็นบ่อยร้านรถเข็นจะมีรูปของคนคนหนึ่งแปะอยู่นั่นก็คือเซียนแปะเพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเข้าไปมูกันเลยดีกว่าเนาะไปไหว้ไปสักการะเนาะ
อ่า ใช่ ของอ่า ไปไหมไปเลยดีกว่า นี่ถ้าเกิดใครได้มาไหว้ที่นี่ที่นี่เขาก็จะแจกผ้ายันแล้วก็รูปเซียนแปะอืม
หรือว่าคนที่ทำมาค้าขายมีธุรกิจพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจะมามูที่นี่กันหมดเดี๋ยวเราไปหาของกินกันดีกว่าได้ยินเขาบอกว่ามีตลาดของกินมากมาย
อ่า
ตอนนี้เราอยู่กันที่ตลาดริมน้ำวัดศาลเจ้าทุกคนหลังจากที่เราไปมูตรงเซียนแปะมาแล้วเดินเลี้ยวขวามาอีกไม่ถึง500 เมตรก็เจอกับตลาดแบบนี้เลยโอ้รู้สึกตื่นเต้น
พูดแล้วตื่นเต้น
ยังไงครับยังไงท้องร้อง
หิวแล้ว หิวแล้ว
ยังไงพร้อมยัง
พร้อมแล้วงั้นเราต้องไปกันเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูโบราณ คือใครมาเขาก็ต้องมาที่นี่เลยร้านนี้ร้านเด็ด
ต้องแวะมาเช็คอินที่นี่นิดนึงเพราะตอนเดินเข้ามาคนเยอะมาก
ใช่ เดี๋ยวเรามาเริ่มชิมกันเลยดีกว่าวันนี้พี่สั่งเป็นเล็กแห้งรู้สึกว่าไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยมั้งเนี่ย
รสชาติยังไง
รสชาติเผ็ดเปรี้ยวหวาน
ดูสินี่ในชามจะมีอะไรบ้างหมูลูกชิ้นปลาเนาะความเส้นเอาแสงขึ้นมา
มากำลังดีอ่ะ
มันอย่างนี้โอ๊ย <laughs> อร่อยจนต้องอย่างเงี้ย
อร่อยจน
อันนี้บอกเลยว่าชามเดียวก็ไม่พอ
เดี๋ยวมาชิมลูกชิ้นปลากันต่อ ที่นี่เขาก็เด่นในเรื่องของลูกชิ้นปลาเป็นลวกจิ้ม น้ำจิ้มซีฟู้ด เราชิม
น้ำลายสอแล้วตอนนี้ เธอดูข้างในก่อน เนื้อแน่นมาก แล้วน้ำจิ้มซีฟู้ดอะมันเปรี้ยวกินแล้วรู้สึกว่ามันเป็นเผ็ดแซ่บ
แล้วลูกชิ้นปลาไม่มีขาวเป็นไงจริงไม่ขาว
เออจริงไม่ขาวไม่ขาวไหนอุ้ยเขาเป็นร้านเลยนะเจ๊มนเราไป
ใช่ เจ๊มนของดีเมืองประทุม
คือกลิ่นหน้าร้านคือหอมมาก
มาชิมกัน นะ คือสำหรับใครที่ชอบไส้ผักนะบอกเลยว่าแป้งบางแต่ผักแบบว่ามันแน่นอะ
สิ่งที่รู้สึกเลยก็คือคำแรกเนี่ยชิ้นเต็มคำอย่างที่สองคือกลิ่นของผักเนี่ยมันเป็นความหอมของผักอ่อนๆกับตัวน้ำจิ้มอ่ะมีความตัดกันอย่างลงตัวนะทุกคนคือถ้าพูดตรงๆในราคา35
ใช่แล้ว
บาทแล้วคือได้เยอะขนาดนี้ก็ถือว่าคุ้มมากมาอยู่กันที่ร้านขนมเบื้องคุณติ๊กทุกคนขนมเบื้องแบบขนมเบื้องทุกร้านที่เนี่ยเขามีเซียนแปะเห็นไหมเขาบูชานั่นดูทุกคน
เท่าไหร่นะคะอีกทีนึง
เห็นไหม
ครีม
นี่เลยเทียบกับหน้าดิฉันค่ะใหญ่กว่าหน้าดิฉันอีกคุณแม่ค่ะ
ใหญ่มาก เป็นไง
กรอบมาก ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่หน้าร้านขนมครกแม่บุหลันซึ่งเขาจะมีขนมสอดไส้ก็คือเป็นขนมกล่องไม้ขีดด้วยทุกคนจะบอกคนเยอะมากตอนนี้ใกล้จะถึงคิวเราแล้วงั้นเราไปกินกันเลย
ใช่ โอเคเดี๋ยวเราไปสั่งกันดีกว่าว่าเรา
สังขยาครีมเผือกชาไทยนมสด
อันนี้ก็จะเป็นขนมกล่องไม้ขีดที่เขาบอกเป็นขนมกล่องไม้ขีดก็ดูอ่ะขออนุญาตนะคะ เข้ากับกล่องไม้ขีดเลย ของพี่ให้ครีม
ไส้เขาเยอะมากเห็นไหมถ้าเทียบกับจำนวนแป้งที่อยู่ด้านข้างไส้เขาเยอะมากเลยเป็นไงตึ๊ดๆๆเป็นไง
ดี
เห็นไหม
เห็นไหมชน
จึง วันนี้ได้ของเต็มไม้เต็มมือไม่คิดว่าจะซื้อของเยอะขนาดนี้เอาจริงวันนี้ถือว่าเป็นวันเดย์ทริปได้ทั้งอิ่มบุญ
บุญอ่ะ
อิ่มท้อง
สำหรับตรุษจีนนี้ถ้าเพื่อนๆพี่ๆคนไหนที่ยังไม่รู้ว่าจะไปมูไปกินที่ไหนนะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะ2สถานที่เลยที่เราไปที่แรกก็คือวัดเล่งนี่ยี่2แล้วก็สถานที่ตรงนี้ที่เราอยู่ก็คือวัดศาลเจ้าเซียนแปะโรงสีก็อยู่ที่ปทุมเลย
โอเค เซน สามารถขับรถมาได้สามารถเป็น one day trip ได้ที่จะ
ใช่ one day trip ใช่
เริ่มจากที่นู่นมูตอนเช้าแล้วมาปิดที่นี่แล้วก็กินข้าวกินอาหาร
ใช่ ยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับ EP หน้าศรีสวัสดิ์ชวนชิมเราจะพากันไปชิมร้านอร่อยย่านไหนหรือว่าจะพากันไปเที่ยวสถานที่ไหนอีกและอย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และพูดคุยกันใต้คลิปนี้กันเข้ามาได้เลย
จ่ายเจีย